สวัสดีค่ะ ชื่อสปายนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่จังหวัดขอนแก่น เป็นคนขี้เล่นเอาใจเก่ง ชอบถ่ายรูป ชอบคาเฟ่ สไตล์มินิมอล ถ้าหนุ่มๆคนไหนชอบสไตล์เดียวกันกับปาย อย่าปิดไฟปายนะคะ ปายเป็นคนที่ชอบความใส่ใจจากคนรัก ปายโสดมาสองปีแล้วค่ะ ที่ตัดสินใจมาร่วมหาคู่นะคะ เพราะว่าโดนเทมาตลอดเลยอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกสักครั้งค่ะ สำหรับสเปคที่ชอบนะคะ ปายชอบผู้ชายที่ใส่ใจ take care ไม่เจ้าชู้ ไม่ขอเป็นคนแรกของใจ แต่ขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ